นี้ก็มาอยู่กับ แบบอะไรวะ ไม่รู้ ไหนพาร์ท ไข่วะข้างบน ฮะ หี เป็นใครเนี่ย นี่ใคร ไว้ มาแล้ว ใครเนี่ยฮะ ผมเอง เก้า คนที่ทำร่วมคลิปกับ พี่ผม เอง ตอนนี้ผมก็มาทำในเกม Roblox แล้วนะ ตอนนี้ผมโตมาแล้ว เวลานี้จะซ้อมเนี่ย อืมเหมียวคุยได้ด้วย เสียงคนหล่อเท่อืม เฮ้ยเหลือคนเดียว มาดูก่อน ใคร อุ้ยเก่ง มาก เด้อ ไม่นะ <laughs> ตาย คิด ใครเนี่ย อ๋อ พอดี เดี๋ยวผมจะลง YouTube เดี๋ยวผมจะไปให้ใบเพื่อนผมเองนะครับ สอนให้เพื่อน ต่อย นี่ออฟโต้ ตะปดตะปดตะปดอืม พูดแล้วกู เฮ้ย หนึ่งศูนย์ ไป เกสัน มาแล้ว ครั้งนี้ พิซซ่าเหมือนเดิม เข็ม เกิดใกล้ๆเกิดใกล้ๆวิลเลนเจอร์เลย เพื่อนอะเพื่อนเพื่อนเลือดลอย คนเดิมก็ยังอยู่สามเหลี่ยม เฮ้ยเฮ้ย หนี เสียวอะ เสียว เสียวฆาตกร <laughs> ไปแล้ว ฮิฮิ แอบไหนวะ อุ้ย ตรงนี้น่าจะได้นะ โอเคตรงนี้แอบได้ ว่าทำไมหน้าผมแบบเนี้ย ทำไมหน้ามึงมันเนี้ย โยโจะโจะโจะโยโย โจะ โจะ โจะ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  โจะโจะโจะ โจะโจะ โจะ ไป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  พอดีผม พอดีผมเก่งเกินไป เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนฉันหิวเอง ฉันหิวเอง ฉันหิวไหนเองเอาไป นี่ก่อนนี่ก่อน ได้มาสิบบาทโอ้ย ว่าจะรอดนะ เฮ้ยเหลือเก้า พอ เอาตาย แขกตาย แขกตาย อันนี้มันจะให้มาสามตัวนะ คือมันจะมีนูบแล้วก็พอเราบอกแล้วก็พิซซ่าเนี่ย มันจะมีให้อยู่อยู่ตรงนี้ถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ยคือมันคือมันจะตายไปแล้ว ถ้าเป็นเจสันถ้าเป็นฆาตกรเนี่ยมันมันไปเลย แปลกๆรู้สึกแปลกๆ เวลา หนึ่งนาทีห้าวิ ถ้าทุกคนไม่เห็นเวลาข้างบนก็ เสียใจด้วยนะครับ แขก คนที่สอง แล้วก็พิซซ่าคนที่สองแบบ ฮึ สามเหลี่ยม เฮ้ย ทำไมทำไมนี่มันแบบ มันคือบริการแล้วมัน จอแดงเรียกว่ามันตายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ พอดีผมโยกเก้าอี้ก็เลยมีเสียงเก้าอี้อยู่นะ นาฬิกา เสียงนาฬิกา สามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง ศูนย์ เย่รอดเย่ ทำไมทำไมฆาตกรไว้ชีวิตคนวะ ใจดีเกิน ใคร เอ๊ะอ๋อเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  ไหนดูท่าที่เราซื้อมา เจาะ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 ไม่ไม่ไม่ อุ้ยคิดเฮ้ย เชื่อเพื่อนเรา เชื่อเพื่อนเรา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่กูน นี่คือเพื่อนเรานะครับนี่คือเพื่อนเรามีแก้วเออผู้สร้างเราบอกเป็นแมงมุมนะครับ นี่ใครเนี่ยโอ้ เล่นด้วยได้ไหม เอ้าเริ่มก่อน เป็นใครเป็น วิผมไม่ได้เป็น วิ่งเข้ามาอยู่ในยานดีกว่า ถ้าเราเป็นฆาตกรเราจะไปสีแดงได้แต่ถ้าเป็น สีถ้าเป็นคนธรรมดาจะเข้าสีฟ้าได้นะ วิธีการซื้อของเดี๋ยวผมไปทำตอนรอดได้หรือไม่ก็ตอนตายนะ แขกสอง แขกแขกสี่เลยเหรอ สองครั้งหนึ่ง แขกสี่สองครั้งหนึ่งพิซซ่าสอง มันรวมเราด้วยนะ เฮ้ย ตก หืมขึ้นมาแล้ว ผมลืมใช้ skill นี้ไปเลย ทุกอย่างช้าแต่เราเร็วเออ แต่พอใช้หนึ่งครั้งมันจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ พอดีมันมีท่าฮิวด้วยนะไอ้พิซซ่า ก็เลยแบบ พอฮิวแล้วมันจะแบบ เพื่อน เลือดเลือดเพิ่มเฮ้ยเออเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเรารักษา โอเค เอา <laughs> พิซซ่าไปนู่น เฮ้ยสวัสดี เรื่องอะไรเนี่ยว้าว ฮีฮี มีเครื่องปั่นไฟแถวนี้ไหม ไม่มี ขอยานเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงเพลงฆาตกรเกียร์สุน เฮ้ย เฮ้ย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 เอ๊ะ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  เมื่อกี้เหมือนจะมีอะไร ไป ไปเดินไป ไม่มีอะไรมากฆาตกรทำไมมันไว้ชีวิตคนนะวะ เกินไป เฮ้ย เฮ้ย ซ่อมไม่ได้ ซ่อมเสร็จแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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  ฆาตกรฆาตกรฆาตกรปั่นป่วน เฮ้ย ไปไหนวะซ่าซ่าอยู่นี่ นี้มัน หิว อ้าไอ้ไม่อ้า อ้า กินนั่นเลย ทางตัน เจ็บตาย stamina หมดด้วย เกือบตายเลย เย่รอด ใครกรีด ใครกรีด ช่วงนี้ใครๆหิวมามามากินข้าวแล้วก็ดูพี่ดูคลิปผมได้นะครับ โปรดอย่า อย่า อย่า อย่าเลื่อนผ่านคลิปอื่นเลย ดูคลิปผมให้จบก่อน เดี๋ยวคุณจะถูกใจกับผม แล้วก็อย่าลืมกด sub กด subscribe ลิ้นพัน กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ สีฟ้า สีแดง สีน้ำเงิน คือสีสามอย่างที่เราเคารพ เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ มาเล่นด้วยดี เอา มาเล่นทีใดไม่เริ่มทีนั้น หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งโอ้คนคนตึงอ่ะ มันเจอกับคนตึงอีกแล้วอ่ะเนี่ยตายเลย โอเซเลีย ใคร จะดูเออเฮ้ย ไปแล้ว เสียงมีเสียง Siren Head ด้วยวะ เด็กที่ดูเนี่ยอยากกลัวไปเลย มันก็แค่เสียงเพลงหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งหรือไม่ก็ เรียกว่า เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน ได้ด้วยนะ มันเรียกง่ายกว่าเป็นคำตัวย่อ ฮะฮะ เอ๊ะ เออเสียงอะไรวะ ตายตายไหมตายไหม เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ยังไม่ตาย ไอ้ยาไอ้เอาไปไปไปเอาดิ มีหนึ่งคนไม่กล้า ไม่อยาก อยากจะล่อมาทางนี้ดีกว่า ตายแล้ว โอ้ยเกือบตาย เอ๊ะ เอ๊ะ
悪く思うなよ。
เฮ้ยเฮ้ยนี่ ยังไม่มีใครตายเลย เหลือหก บอกเราบอก เฮ้ยอย่าตายเลยอย่าตายเลยเลย เฮ้ยอย่าตายเลยไป ไป ยังไม่ได้อีกเหรอ เอ็ก พี สิบ เดี๋ยวนะ เกือบตายแล้ว ระวังไว้อีก โอเค เลือดเต็ม เฮ้ยนั่งชิลดีกว่า พอดีผมแบบไม่มีไม่มีฆาตกรมาไล่ผมเลย ตอนนี้น้องๆก็กินข้าวผัดกันไป อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่ามาวิ่งเลย อ้าว หนีก่อนแล้ว บาดเจ็บ เลือดเหลือสามสิบเจ็ด แล้วมาฮัลโหลอะไรเงี้ยมันทำไมวะ ตายหนึ่ง โหไม่นะ เสียว ใครที่ยังไม่เล่นเป็นเนี่ยมาดูจากผมได้นะ ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ที่เขาเอาเพลงพวกฆาตกรทั้งหลาย มาให้น้องๆดูนะ เฮ้ยเฮ้ย รอด เย้รอด ชนะแล้ว เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้ว หวัดดี เจ้าเดช คุยด้วยดี อ่าฮ่า พูดอะไร เอโยครับ You are pizza? No? Yes. พิมพ์ถามแชทเข้าไปเลย You know pizza? ไม่ได้เว้ย สงสัยเขาพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ประกาศอ๋อ เฮ้ย เพื่อนรัก กลายเป็นแฟน เพื่อนรักเรากลายเป็นแฟนเฉยเลย เสียงเพื่อนรัก
終わらせてやるよ。
เออ ทำไมนี้
เป็นอยู่เหรอ
ไม่ ตีนนี้คืออะไร
เล่นเกมอยู่เหรอ
ไม่น้ำตากำลังเล่นเกมอยู่เลยแล้วตายไปคนหนึ่ง กากมากแขก นี่เพิ่งมาเล่นแล้วซื้อแขกเลยเหรอ สงสัยน่าจะเก็บตังค์ให้ได้ บ้าเอ้ย เอา ไว้ชีวิต เพื่อนอย่าง ไว้ชีวิตเพื่อนเราอย่างมัน เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเพื่อนรักของแท้ ไว้ชีวิตเราขอบคุณมาก โอ๊ย เพื่อนอย่าอย่านะเพื่อน เฮือตาย คือมันของซื้อเนี่ยมันจะอยู่ตรงเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ตรงเหรียญ มันจะมีอย่างนี้เลย มันจะมีครูคิดจอนโดหนึ่งวันอีกวันอีกวันอะไรอย่างนี้ ปัวชีวิตรอดก็มีอีกสองครั้งแขก ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็ดเจ็ดแล้วก็ คนสร้าง แล้วก็หัวฝักทองไม่รู้จัก แล้วนี่ก็ ท็อปแล้วก็นี่คือบริการ แพงมากแต่ไม่มีความสามารถอะไรเลยได้แต่โยนเหรียญ แล้วก็ต่อไปก็เป็นท่าอะไรพวกนี้ผมซื้อมาสามท่า คือท่าแลบโยแล้วก็ไว้นูมาเดนส์แล้วก็ไอ้ท่าที่ผมชอบชอบเนี่ยคือนี่ โจโจโจ เฮโยสับคูคิด พอดีนายสบายดีไหม แค่นี้ก่อนนะครับ